Du gillar, du gillar. Vad heter den?
Oregano.
Oh. Ska du stoppa in i ugnen igen?
Nej.
Aha. Vad är den?
Svartpeppar.
Svartpeppar. โอ้ เปรี้ยวอยากกินพิซซ่านะคะ เปรี้ยวก็เลยให้แฟนเฮ็ดให้พิซซ่าหน้าทูน่า แล้วก็ใส่หัวหอมใหญ่ แล้วก็ใส่ชีสโรยหลายๆ ออกจากเตาใหม่ๆ พ่อบ้าน <laughs> พ่อใหญ่อ้วน แฟนเปรี้ยวลาวมักค่ะ Oh, ser gott ut, älskling. Jag vill ha två bitar. Oh, ja, där gör jätteliten. Små. Oj. Det finns nio stycken, va? I en. Nio stycken. Ja.
Du vill ha två bitar?
Nej, jag vill ha två stora bitar. <laughs> ว้าว มีเก้าชิ้นค่ะอยู่ในนี้ พุ้นน่ะ แฟนเปรี้ยวเอาพริกผงไว้ข้างล่าง เพิ่นสิเอาพริกผงโรยอะ พุ้นน่ะ ซอสเพิ่นแต่ละอย่าง โอ้ Du ska ta. Aha.
Jag kan ta på tallrik.
อ๋อ โอเค เดี๋ยว vi kan ta en till. Tack. Tack snälla. โอ้ย <laughs> โอ้ เบิ่งนะทุกคน เป็นตาแซ่บ เปรี้ยวอยากกินนำเลยค่ะ นึกอยาก โอ้ย คันเติ้นแฮะ พอคันเติ้นแฮะ อุ้ย เต้น อ๋อ อ๋อ Tack snälla. โอ้ย ขอบคุณมากครับ ทุกคน เบิ่งพิซซ่าฝีมือพ่อบ้านเปรี้ยว ลาวเฮ็ดพิซซ่าแซ่บแซ่บเลยจ้ะ แฟนเปรี้ยวลาวเคยเปิดร้านพิซซ่ามาก่อนนะแม่ค่ะ กุ๊กเด้อเนี่ย กุ๊ก Älskling, hur många år din mamma har restaurangbranschen? Pizza.
Många 20 år kanske.
แม่แล้วเปิด20 ปีนะคะ แล้วเปิดเองปีเดียวแล้วก็ปิด เนี่ยค่ะทุกคน Ser väldigt gott, eller hur? เดี๋ยวสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเปียวอยากกินพิซซ่าหลายเลิกงานมา ทุกคนเปียวก็เลยให้แฟนเปียวทำให้กินนะแม่ค่ะ แฟนเปียวเราเฮ็ดพิซซ่าแซ่บๆเลยทุกคน แม่เราเคยเปิดร้านพิซซ่ามา20 ปีนะคะ เปิดอยู่หลายร้านมากเลย แล้วเปิดแล้วก็เราเฮ็ดเองนะแม่ค่ะ ทุกคนบอกอู้อร่อยอันนี้ซอสศรีราชา โอ้ย คือเฮียตามมันสิเนาะอร่อย กินพิซซ่าเปรี้ยวกินได้เต็มที่ถ้าเปรี้ยวอยากแห้งเปรี้ยวกินได้แค่2 แผ่นค่ะที่เหลือของแฟนไอ้ถึงจะก็ขอบคุณมากครับ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมออกโซ
สวัสดีครับ Babushka.
ท่านผู้ชม
Babushka.
เพื่อต้องขอโทษด้วยแล้วค่ะแฟนเปรี้ยวแล้วก็ออกก่อนเราใส่แต่กางเกงในหนึ่งนะคะเราหมักใส่แต่กางเกงในยางในบ้าน Jättegott älskling.
Bra.
อร่อย
Chili.
Du tar chili för mycket.
På min, inte på den.
เออแม่นั้นดินเนาะแป้งเขากรอบดีดี När mamma säljer pizza, mest som de säljer, hur många stycken per dag? Så rekord.
Flera, flera hundra.
400.
Flera hundra. Jag tror en gång rekord var 1000 styck.
ว้าวหลายสุดเคยขายได้1,000 ชิ้นคืนหนึ่งอะค่ะอร่อยมาก Jag tror den chili är gott med olja.
Hämtade någonting annat också.
ทุกคนเบิ่งเปรี้ยวกินไปชิ้นเดียวแฟนเปรี้ยวกินไปเบิ่งดูสิบ่สู้ <laughs> ผ่านบางแง่แฟนเปรี้ยวกินไปเบิ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เหลืออยู่สี่ชิ้นเองค่ะทั้งหมด9ชิ้น ถ้าเปรี้ยวบ่กินน้ำร้อนแล้วกินผู้เดียวหมดเลยเด้อค่ะ แฟนเปรี้ยวแล้วมาเฮ็ดพิซซ่าทุกวันศุกร์เปรี้ยวบัดนี้เปรี้ยวเบิ่นมื้อนี้วันจันทร์เปรี้ยวอยากเพิ่นนึกอยากนะคะ เปรี้ยวก็เลยบอกว่าเฮ็ดให้กินแหน่เราก็เลยเฮ็ด ที่แรกว่าสิเอาอันสับปะรดใส่เปรี้ยวบ่เอานะคะอันเพิ่นคิดไปคิดมาบ่เอาดีกว่า เอานี่ก็ดีแล้ว เคล็ดลับความอร่อยนะคะ แฟนเปรี้ยวแล้วจะ กระเทียมบดนะคะใส่กับน้ำมัน แล้วก็เอาโรยข้างบนนะคะแล้วพอตอนเสร็จก็เอาผง อาริกาโน่นะแม่ค่ะผงพิซซ่าโรยแล้วก็พริกไทยป่นโรยมันสิเฮ็ดให้พิซซ่าอร่อยนะแม่ค่ะ ในเมืองของเฮาเมื่อก่อนน่ะ แม่ย่าเปรี้ยวแล้วเป็นผู้หญิงคนแรกที่มาเปิดร้านพิซซ่า ผู้หญิงคนแรกที่เปิดร้านพิซซ่า นะคะ แล้วก็ให้ลูกสาวเราซอยน้ำหน่อยนึงแฟนเปรี้ยวก็ซอยช่วงวันหยุดนะคะ ตอนนั้นแม่ย่าเปรี้ยวเราโสดเด้ พอเราเปิดไปได้20 ปี หลังจากนั้นคู่แข่งก็เริ่มขึ้นมาหลายนะคะ แม่ย่าเราก็เลยขายแล้วเราก็ไปย้ายไปเมืองหลวง แล้วเราก็สิเปิดย่าเปรี้ยวแล้วสิแบบว่า ไปเปิดร้านอาหารบัดนี้ก็สิขายอาหารเกี่ยวกับอาหารสวีเดนพร้อม พอเริ่มคนเริ่มรู้จักหลายถึงจุดหนึ่งเริ่มมีคู่แข่งอีกแล้วก็ขาย แล้วก็ย้ายไปอยู่เมืองหลวงทางภาคใต้นะคะเมืองใหญ่ๆของประเทศนี้เนาะค่ะ แล้วก็ไปเปิดร้านอาหารร้านหยังอยู่หั่นอีกนะคะ คนอยู่ในเมืองนี่เขาถามเรื่องแม่นแม่ย่าเธอบ่ ที่เป็นเจ้าของร้านนี้เพิ่นว่าเปรี้ยวเคยเข้าไปซื้อของเทียนนึงเปรี้ยวว่าแม่ง บอกสุดยอดเลย สุดยอดเลยเนี่ยเพิ่นเป็นคนเปิดคนแรกเขาว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนเปรี้ยวไปเบิ่งมันต้มนะคะ อร่อยเปรี้ยวกินไป2แผ่นแล้วนี่เปรี้ยวนี่เปรี้ยวหิวมากนะคะกินไป2แผ่นปกติเปรี้ยวจะกินแค่ ชิ้นเดียวนะคะเปรี้ยวบ่ค่อยมักปานใดนะคะ แต่วันนี้หิวมากทุกคนเบิ่งแป้งกรอบดีดีแฟนเปรี้ยวแล้วเอาน้ำมันทาข้างล่างนะคะ Jättegott allting.
Bra.
Jag börjar bli mätt nu.
Det låter bra. Jag är glad att du är mätt.
เดี๋ยวบอกว่า ข่อยเริ่มอิ่มแล้วเท้า ผมดีใจมากเลยที่คุณอิ่มแล้วคุณว่า บ่มีคู่แข่งแต่เดี๋ยวเรามา แค่จะพูด <laughs> จะเปรี้ยวกินหมดถาดหรอกทุกคน เหลือไว้ให้เปรี้ยวแผ่น เหลือไว้ให้เปรี้ยวแผ่น อร่อยมากครับ อร่อย I love them ขนมปิ
Mm.
อร่อย ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ แล้วค่ะทุกคน ข้อดีเลยเนาะค่ะทุกคนเวลาที่เขาเหนื่อยเนาะเขาบ่อยากเฮ็ดกับข้าวจังซี้เขาก็จะให้พ่อบ้านซอยนะแม่ค่ะชีวิตในเมืองนอกเขาจะแบบแบ่งเบาภาระกันเขาจะแบ่งปันกันนะแม่ค่ะ อันบ่ได้สะดวกสบายคือเมืองไทยที่ว่ามีอาหารสำเร็จรูปขายอยู่ข้างทางจังซี้เนาะอยู่นี่สิมีห้างสรรพสินค้าเขาก็ไปซื้อเนาะค่ะเนาะมันก็บ่ได้แบบ มีเสร็จทุกอย่างคือบ้านเขานะแม่ค่ะอยู่นี่บ่ค่อยสะดวกเรื่องกินนะแม่ค่ะเลิกงานมาเหนื่อยปานใดก็ต้องมาเฮ็ดเองเนาะ เปรียวค่ะเบื่ออาหารเจ้าของลางเที่ยน่ะแม่ค่ะ เปรียวก็อยากกินนึกอยากกินพิซซ่ามื้อนี้จะเป็นอีหยังวันจันทร์ทุกคนปกติแล้วพวกเปรียวจะเฮ็ดพิซซ่าวันศุกร์นะแม่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเปรียวสิเอาให้เบิ่ง แม่ย่าเปรียวแล้วปลูกใบกะเพราให้เปรียวมี2กระถางค่ะอันนี้กระถางนี้เบิ่งเปรียวทันได้เปลี่ยนดินให้เขาอยู่ ถ้าเปลี่ยนดินน่ะสิสวยกว่านี้ค่ะ เราต้องเด็ดกิ่งเด็ดก้านเขาพร้อม มันหนาวแล้วนะแม่ค่ะใบกะเพรา แม่ย่าบอกว่าข่อยกินบ่เป็นดอกเด้อแนวนี้แล้วว่า <laughs> แล้วบ่มักกินใบกะเพรา นี่ค่ะแม่ย่าเปรี้ยวแล้วมักใบอันนี้ค่ะ ใบโหระพา กะเพราแดงแม่ย่าเปรี้ยวแล้วมักกับผักอีตูแล้วมัก นี่เลยค่ะทุกคนเปรี้ยวก็มาเล่าถึง ชีวิต ในเมืองนอกให้ทุกคนได้ฟังนะคะแล้วก็เล่าเรื่อง สามีนะคะแฟนเปรี้ยวเฮ็ดพิซซ่าให้กินนะคะเหนื่อย แล้วก็ยังดีนะแม่ค่ะข้อดีเลยก็เฮ็ดพิซซ่าให้กินได้นี่แหละค่ะแล้วก็ล้างถ้วยล้างบวงให้มื้อนี้นะคะในครัว อาทิตย์นี้ สมพอฝนตกเปียวแซวแฟนนะแม่คะล้างถ้วยทุกมื้อ มื้อละ2รอบก็เลยว่าเก่งคักก็เลยว่าจังซี่นะคะย่องเอานะแม่ค่ะ <laughs> บัดนี้ เดี๋ยวเปียวสิมาเล่าสู่ฟังว่าเป็นหยังเราจังเป็นจังซี่ เดี๋ยวเปียวสิเล่าสู่ฟังคลิปหน้านะคะ พุ่นน่ะจะหาเว้าพื้นมาโลด <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน อันเดียวยังไงเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับออกโซ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย